สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ECOBOK Channel คุณเคยเห็นน้องหมาของคุณทำพฤติกรรมแปลกๆเหล่านี้ไหมคะ เช่น กินอึของตัวเอง ฉี่เล็ดกระปิดกระปอยเมื่อเจอผู้คน หรือชอบดมเป้ากางเกงเรา การกระทำเหล่านี้น้องหมากำลังจะสื่ออะไรกับเรากันนะ หรือมีความหมายอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า วันนี้ ECOBOK Channel มาไขข้อสงสัย สิบ พฤติกรรมสุดแปลกของน้องหมากับความหมายที่แฝงอยู่ ECOBOK มีจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดออร์แกนิกด้วยนะคะ ที่นอกจากทำความสะอาดแล้ว ยังช่วยบำรุงด้วยสารสกัดออร์แกนิกแท้ๆ ที่ดีต่อใจผู้เลี้ยงและน้องหมา สั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage แจ้งโค้ด อี ซี โอ หนึ่งห้า รับส่วนลดค่าสินค้าทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นึกถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดออร์แกนิกสำหรับสุนัข นึกถึง ECOBOK นะคะ หนึ่ง ทำไมน้องหมาชอบดมเป้า การดมของน้องหมาเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติ ที่พวกมันมักจะใช้ทักทายกันเวลาที่น้องหมาเจอกัน พวกมันจะดมตั้งแต่หัวจดหางเป็นเรื่องปกติ น้องหมาตัวที่เป็นผู้ดมจะรู้ข้อมูลของน้องหมาตัวที่ถูกดม ซึ่งจุดที่น้องหมามักจะดมมากที่สุดนั่นก็คือบริเวณก้น เพราะเป็นจุดที่มีกลิ่นแรงกว่าส่วนอื่นในร่างกาย และน้องหมาก็ได้ติดเอาพฤติกรรมดมก้นเพื่อทักทายกันนี้ มาใช้กับมนุษย์ด้วยเช่นกันโดยเฉพาะน้องหมาที่มีขนาดใหญ่อย่างน้องหมาพันธุ์โกลเด้น ลาบราดอร์ ไซบีเรียน เพราะจมูกของพวกมันจะอยู่ตรงกับเป้ากางเกงของเราพอดี แม้ก็ตำแหน่งมันเป็นใจและกลิ่นมันเย้ายวนนี่เนอะ เวลาที่พวกมันอยากทักทายก็จะพุ่งตรงไปที่เป้าเราทันทียังไงล่ะ เราอาจจะเห็นว่าพฤติกรรมนี้ของน้องหมาเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแต่การดมกลิ่นก้นหรือบริเวณอวัยวะเพศของสุนัขอีกตัวหนึ่งก็เป็นวิธีที่สุภาพ และเป็นเรื่องปกติในการทักทายแบบสากลในโลกของสุนัข เหมือนการจับมือ shake hand ของมนุษย์นั่นเอง สอง ทำไมสุนัขถึงดม หมุนวนเป็นวงกลมก่อนขับถ่าย เคยสงสัยไหมว่าทำไมน้องหมาถึงเลือกที่ที่จะขับถ่ายนานจัง กว่าจะเลือกที่ได้ก็ต้องดมๆแล้วก็หมุนตัวเป็นวงกลม ราวกับว่ามันต้องการหาจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมที่สุดก่อนที่จะทิ้งระเบิด การกระทำนี้มีหลายสาเหตุนะ พวกมันอาจได้กลิ่นหมาตัวอื่น การดมทำให้มันรู้ว่าก่อนหน้านี้มีหมาตัวอื่นมาขับถ่ายบริเวณแถวนี้หรือไม่หมาเหล่านั้นเป็นเพศใดเป็นมิตรหรือศัตรู และหากน้องหมาเดินวนๆหาที่นานๆ ก็อาจจะเพราะพวกมันมีความกังวลอยู่ก็ได้นะ สุนัขบางตัวไม่ชอบขับถ่ายในที่สาธารณะ และบางตัวก็ชอบขับถ่ายแบบเงียบๆสงบๆผ่อนคลายเหมือนคนเราไงล่ะ สาม น้องหมากินอึตัวเอง แม้ว่าเราอาจจะมองว่าอึสุนัขเป็นสิ่งสกปรก แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด อึสุนัขที่มีสุขภาพดีมักประกอบด้วยแบคทีเรียน้ำและอาหารที่ไม่ได้ย่อย จากสถิติพบการกินอึตัวเองในสุนัขเพศเมียมากกว่าสุนัขเพศผู้ และส่วนใหญ่จะเกิดกับสุนัขที่อายุยังน้อยหรือลูกสุนัข ส่วนสาเหตุของการที่สุนัขกินอึหรือฉี่ของตัวเองนั้น อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ สุนัขบางตัวอาจเริ่มกินอึของตัวเองเนื่องจากความเครียดหรือความวิตกกังวลจากสิ่งแวดล้อมหรือสุนัขอาจจะอยู่ในอารมณ์เบื่อหน่าย เพราะถูกปล่อยทิ้งไว้ให้อยู่ตัวเดียวประจำ โดยอาจจะโดนขังให้อยู่ในกรงตลอดเวลา และกรงซึ่งเป็นที่อาศัยของสุนัขอาจไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกสุขลักษณะ ทำให้เมื่อสุนัขขับถ่ายออกมาจึงสกปรกเลอะเทอะ เมื่อเลอะเทอะสุนัขก็ทำความสะอาดโดยการเลีย เมื่อทำแบบนี้บ่อยๆ ก็จะเกิดความเคยชินกับการเลียอึหรือฉี่ของตัวเองและในที่สุดสุนัขก็เข้าใจว่าอึและฉี่เป็นอาหารไปโดยปริยาย อีกด้านหนึ่งในมุมของจิตวิทยาอาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเจ้าของนะ การที่เจ้าของมักจะดุหรือตีเมื่อสุนัขขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทาง หรือไม่ตรงตามจุดที่เจ้าของกำหนดไว้ เมื่อโดนดุและโดนตีมากๆทำให้น้องหมาเกิดความเครียดและกลัวว่าจะถูกทำโทษอีก ทำให้เมื่อขับถ่ายออกมาแล้วจะต้องรีบทำลายหลักฐาน โดยการกินเพื่อไม่ให้เจ้าของรู้ว่าขับถ่ายไม่เป็นที่จะได้ไม่ถูกลงโทษอีก สี่ ทำไมสุนัขถึงฉี่เรี่ยราดเมื่อตื่นเต้น เจ้าของสุนัขหลายคนเข้าใจผิดว่าการที่น้องหมาฉี่เรี่ยราดเมื่อเกิดอาการตื่นเต้นเป็นปัญหาจากการฝึกที่ไม่ได้ผล แต่จริงๆแล้วแต่เดิมเรามักเข้าใจว่าน้องหมาดีใจคือกระดิกหาง กระโดดหมุนตัว กระโดดกระโจนเข้าหา แต่น้องหมาบางตัวจะเกิดอาการดีใจแบบสุดๆ ตื่นเต้นเหมือนไม่ได้เจอเรามาเป็นเดือนเป็นปี ซึ่งเป็นอาการที่เรียกว่าตื่นเต้นเกินเหตุ over excitement นั่นเองค่ะโดยน้องหมาจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่เรากลับเข้าบ้านหลังจากไปทำงาน หรือดีใจตื่นเต้นที่ได้พบคนแปลกหน้า เพื่อนใหม่ หรืออาจจะเกิดจากการกลัวมากๆก็ได้เช่นกัน ในช่วงเวลาที่มีความตื่นเต้นสูงดังกล่าว น้องหมาจะพ่นฉี่ออกมาเล็กน้อย เนื่องจากไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ คล้ายๆเด็กๆที่กลัวหรือดีใจจนฉี่ราดนั่นแหละค่ะซึ่งการฉี่ราดของน้องหมานั้น มีความหมายถึงการสมยอม การรู้สึกถูกอกถูกใจมากเป็นพิเศษและสวามิภักดิ์ มักจะพบในลูกหมาหรือน้องหมาตัวเมียซะเป็นส่วนใหญ่ ห้า ทำไมน้องหมาชอบฟัดหรือเขย่าของเล่นส่ายไปมา เดิมหมาป่าซึ่งเป็นบรรพบุรุษของสุนัขบ้าน จะจับเหยื่อในปากของพวกมันและเขย่าอย่างดุเดือด จนกระทั่งเหยื่อเสียชีวิตน้องหมาที่เขย่าของเล่นเนื่องจากพวกมันเลียนแบบสัญชาตญาณหมาป่า ใช้ในการสังหารเหยื่อนั่นเอง แต่นี่ก็ไม่ใช่พฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะ นอกจากนี้วิธีการเล่นแบบนี้เป็นวิธีที่ดีในการเผาผลาญพลังงานที่เหลือล้นของพวกมัน ช่วยสร้างกล้ามเนื้อส่วนบนของสุนัข ฝึกทักษะการเคลื่อนไหว และเสริมสร้างกรามและฟันของพวกมันอีกด้วย แม้ว่าพฤติกรรมการฟัดเขย่าไปมาไม่ใช่พฤติกรรมที่ก้าวร้าว แต่หากน้องหมาเปลี่ยนการฟัดจากของเล่นไปยังสิ่งอื่น เช่น เขย่าสัตว์เลี้ยงอื่น ลูกแมว หรือแม้แต่เด็กเล็กๆในบ้าน ก็อาจกลายเป็นปัญหาร้ายแรงได้ เจ้าของควรออกคำสั่งว่า ไม่ และดึงของออกจากปากน้องหมาโดยเร็ว เมื่อพวกมันทำตามคำสั่งควรให้รางวัลเป็นการชมเชยด้วยนะ หก ทำไมสุนัขถึงถอนหายใจ น้องหมาถอนหายใจหมายถึงอะไรกันแน่นะ ขึ้นอยู่กับบริบทและสภาพแวดล้อมในขณะนั้น ซึ่งพฤติกรรมการถอนหายใจของน้องหมาไม่ได้มีไว้ใช้แสดงออกในแง่ลบอย่างเดียวเหมือนกับมนุษย์ สุนัขอาจจะถอนหายใจเพื่อส่งสัญญาณถึงความพึงพอใจหลังจากที่ได้รับรางวัล หรือเมื่อพวกมันได้กินอาหารมื้อโปรด นอกจากนี้น้องหมายังถอนหายใจเพื่อบอกถึงความผิดหวังได้ เช่น ตอนที่พวกมันมาขออาหารแต่ไม่ได้ หรือบางครั้งน้องหมามีอาการหงุดหงิด รำคาญ หรือกำลังถูกบังคับ หรือถูกดุอยู่ อาการถอนใจดังกล่าวอาจจะสื่อถึงสัญญาณประมาณว่ายอมแล้วก็ได้จ้า เจ็ด ทำไมน้องหมาถึงเลียอุ้งเท้า การเลียอุ้งเท้าตัวเองของน้องหมาเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองของพวกมัน แต่ถ้าน้องหมาเลียอุ้งเท้ามากเกินไป หรือเริ่มเลียโดยกระทันหัน และเพียงอุ้งเท้าเดียว ให้ตรวจดูส่วนบนและส่วนล่างของเท้า ซอกเล็บและเล็บเท้า เนื่องจากอาจมีสิ่งแปลกปลอม รอยฟกช้ำ บาดแผล เลือดออก ตกสะเก็ดเล็บหักได้ นอกจากนี้การเลียอุ้งเท้ามากเกินไป อาจเกิดจากการแพ้อาหารหรือการติดเชื้อปรสิตก็ได้นะ แปด ทำไมสุนัขถึงชอบคาบสิ่งของที่เจอระหว่างทาง สิ่งของอาจจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้กระดูกหรือของที่คนทำตกไว้ พวกมันมีความอยากรู้อยากเห็นเช่นเดียวกับเด็กวัยหัดเดิน สุนัขใช้ปากในลักษณะเดียวกับเด็กที่ใช้มือในการหยิบจับสิ่งของ โดยธรรมชาติแล้วสุนัขมีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกใบนี้ และหากพวกมันพบว่ามีสิ่งที่น่าสนใจ พวกมันก็อาจต้องการหยิบมันขึ้นมาถือ หรือถือไว้สักระยะหนึ่ง เหมือนกับเด็กวัยหัดเดินที่ชอบหยิบฉวยสิ่งต่างๆรอบตัวมาถือไว้นั่นเอง นอกจากนี้เดิมพวกมันเคยเป็นสุนัขสำหรับล่าสัตว์มาก่อน พวกมันได้รับการอบรมมาเพื่อคาบสิ่งของที่จับมาได้ และส่งให้กับเจ้าของ ซึ่งพฤติกรรมนั้นก็ยังคงอยู่จนปัจจุบัน เก้า ทำไมสุนัขถึงสำรอกหรืออาเจียน สุนัขอาจสำรอกเพียงเพราะกินอาหารที่ไม่ชอบ หรือกลืนอาหารจำนวนมากเกินไป เร็วเกินไป หรือสุนัขอาจอ้วกเนื่องจากการแพ้อาหาร การเปลี่ยนอาหารอย่างกระทันหัน การกินอาหารที่มีไขมันหรือเนยมากเกินไป หรือแม้กระทั่งอาการเมารถเนื่องจากการนั่งรถ แต่การอาเจียนยังสามารถบ่งบอกถึงบางสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้น เช่น น้องหมาอาจกลืนสารพิษเข้าไป หากน้องหมาอาเจียนบ่อยเรื้อรัง ควรพาไปพบสัตวแพทย์นะคะ สิบ ทำไมน้องหมาถึงก้าวร้าวกับสุนัขตัวอื่น สุนัขหลายตัวกังวลหรือไม่สบายใจในการมีปฏิสัมพันธ์กับสุนัขตัวอื่น ซึ่งอาจเกิดจากพันธุกรรม ประสบการณ์เชิงลบในอดีต หรือขาดการฝึกการเข้าสังคมในช่วงที่ยังเป็นลูกสุนัข พวกมันอาจพุ่งเข้าใส่และเห่าใส่สุนัขตัวอื่น เพื่อป้องกันไม่ให้เข้าใกล้ หรือในทางกลับกันสุนัขอาจซ่อนหรือหมอบอยู่ข้างหลังเจ้าของ หรือบางตัวก็นอนราบในท่าที่ยอมจำนนมากเกินไปที่เป็นอย่างนี้เพราะพวกมันกลัวหรือไม่สบายใจกับสถานการณ์ตรงหน้า และนี่ก็คือ สิบ พฤติกรรมแปลกๆของน้องหมากับความหมายที่แฝงอยู่ และถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันมาได้นะคะ วันนี้ ECOBOK Channel ลาไปก่อน บ๊ายบาย